นั่นลบจะก็ควรเข้าปะ อย่าดัง อย่าดังค่อยๆรู้เปล่า บอกว่าอย่าร้อง อย่าร้องอ่ะอย่าร้อง เสือหรือลิงเนี่ย เสือเนี่ยนะมันงูงูอ่ะงูถ้าว่างูรัดนะงูเหลือมมันรัดนะเราต้องต้องหักหางมัน หัวใจอยู่ที่หางถ้าหักหางมันทำอะไรไม่ได้แล้ว เสือเหมือนกันเสือเนี่ยถ้ามันถ้ามันจะจะกัดนะเราหักหางเลยโอ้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 ย ไอ้กับตะเข็บกูต้องหักมึงไม่ใช่มึงหักกู ตัวเหี้ยอะไรแน่นะมึงนะ มึงแดกไก่เข้าไปใช่ไหมข้างในไก่ใช่ไหมข้างในไก่ไข่ไก่ออกแบบนี้มึงมึง มึงไงไงเนี่ยเออมึงกินไก่ไว้เปล่าอ่า โอ้ ดูดม้า ดูดม้าด้วยดูดดูดม้าด้วยนะมึงไปไหนนะมึงมานี่นะมึงมานี่เดี๋ยวนี้เลย
อีกด้านของรังสิมัน ได้กลิ่นสาบสาง ของสัตว์ร้ายภายในป่า รังสิมันก็ก้าวพยายาม ที่จะระวังตัว พญาเสือร้าย จอบมองอยู่ใต้พุ่มไม้ใหญ่นะครับ รังสิมันก็เฝ้าระวังตัวนะครับรู้ว่าเขากำลังจะได้รับอันตรายเมื่อสบโอกาสพญาเสือร้ายก็โดดเข้าใส่
ช้าก่อน
รังสิมัน
ทางใครทางมัน ปล่อยข้าไป อย่าทำร้ายข้าเลย ข้าหลงทางมา ท่านเสือใหญ่หลีกทางข้าไปเถิด
คงฟัง คำพูดของมนุษย์ไม่รู้เรื่อง รังสิมันจะขออย่างไรแต่ก็ไม่ฟังครับโดดเข้าใส่หมายที่จะกัด รังสิมันเป็นอาหารของมันจำเป็นก็ต้องสู้ เพื่อ ปกป้อง ชีวิตตัวเอง
นี่หรือเสือใหญ่ ที่ใครขยาด เขาว่าเป็นสัตว์ ผีสิง กับต้องมาตาย ไม่ไหวติง เอาที่มาทิ้ง โทษทาง เพราะเราก็ต้อง ป้อง กันตัว และทิ้งความกลัว ต้องกล เรียนจนช่ำชอง ได้รองวิชา ปราบสิ่งเสือซา ผีสาง เราฆ่าเสือราย ใต้ต้นลัง ทิ้งไว้ข้างทาง หมดท่า สลักชื่อไว้ ให้รู้ว่า ใครเป็นผู้ฆ่า เสือคลั่ง รังสิมันคือเรา ผู้ฆ่าเสือราย สลักชื่อ ไว้ตาย ต้นลัง
เอาเลือดเสือสลักไว้ที่ต้นหลังว่าข้ารังสิมันลูกของพ่อพราหมณ์โสนันทะเป็นผู้ฆ่าเสือตาย
ข้าขอโทษจริงๆแล้วข้า จะอุทิศบุญให้เจ้า
ทิ้งร่างเสือเอาไว้ อารยัน และนาง